เขาอะไร
ดูอะไร
เบาๆ
ขอดูด้วยดิ
ไอ้ เดี๋ยว เบาๆ
ไข่เหรอไข่เหรอ
เบาๆเบาๆ ไอ้นี่มันแข่งเกมกันมันห้ามเสียงดังคืออันนี้มันเกมเป็นเกมโชว์จากญี่ปุ่นเว้ย
สงสารเขาปะ วะ
Silent Library เคยดูปะ
เคยดู
เออสุดยอดแต่ตอนนี้มันทำสัญชาติไทย
โอ้
LINE TV Original เท่านั้นโคตรฮา
โอ้ Silent Library
คือมันเป็นของญี่ปุ่นเหรอ
ห้องสมุดอะไรนะ
ห้องสมุดเงียบสงัด
ห้องสมุดเงียบสงัด
ดี
เงียบเงียบ
เงียบสงัด
เงียบเงียบเงียบ
คุณเงียบ
ว่าแล้วต้องผวนต้องผันเนี่ย
เหรอ
เออดูได้วันเสาร์
โทษที
10 โมง LINE TV อ้าวเมียมาแล้วเดี๋ยวตามไปหาเมีย
ไปไหน
ใครอะ
เมียมานะครับ
เมียใคร
อ้าว
อะไรวะ
วันนี้นิวจิ๋วเป็นแขกรับเชิญ Jailbreak อีบ้า
อ้าวเหรอ
โอ้ย
เงินก็เอาให้เมีย
อุตสาหกรรมครอบครัวเนี้ย
อุตส่าห์กับครอบครัว
กูบอกเลยถ้าวันนี้เมียมามึงเงียบสงัดแน่
ใช่
วันนี้นางโดนแน่นอนเลยนะ
มึงรีบรับเลย
หัวโดมึ
ไม่ใช่แขกรับเชิญที่โดน
มึง
งอย่า
นาง
เอาไปแขกรับ
โอ้
นัดกัน
เชิญ
แมน
ตอนนี้มันมีหลายอย่างมากยังโอมยังกูยังบองคุณอะ
ยังบ้อง ผมอยากเข้าแก๊งยังด้วยครับ
อย่างไรฮะ
ยังกะละเม็ดยังกะละเม็ดยังกะละเม็ด
ดังไงฮะดังไง
เสียงนั้นกุ๊ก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 
แขกรับเชิญมาแล้วเฮ้ยแขกรับเชิญมาแล้ว
โอ้ อะไร
สวัสดีครับซอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มึงจะมายังมาเม็ดอะไร
ไม่ตบมือต้อนรับหน่อยเหรอคะตบมือ
เชิญครับ
ตบมือ
ตบมือ
เชิญ
ต้อนรับเล
ต้อนรับนะฮะนี่แขกรับเชิญนิวจิ๋ว
ย พร้อมที่สุ
มาเลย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 มา
ด
เล
You are my man
ย
ปัดให้ด้วย
นี่
นี่ you are my girl ไง
ฮะ
my girl
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวโน่นโน่นโน่นเมียอยู่โน่นเมียอยู่โน่น
โน่นโน่น
นี่อ่ะ
กูบอกเลยวันนี้มึงคือตัวโดน
บอกเลยว่า
มึงแขกรับเชิญแล้ว
เนี่ยแขกเชิญไม่น่าใช่
มึงคือตัวโดน
ไม่เอานะ
สวัสดีนางหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าซอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตามสบาย
เอาจริงนี่ไม่เคยสัมภาษณ์เลยนะ
ไม่เคย
เคยดิบนรถตู้ไง
มีแต่นั่ง
รถตู้ครั้งเดียว
ใช่
เออใช่ใช่
เอง
อ๋อครั้งเดียวครั้งเดียว
ใช่ใช่ใช่
ปกติมันอยู่กันเองตลอดไงแบบคุยกันโบ๊ะบะโบ๊ะบะธรรมชาติแต่ตอนนี้ปลอมแล้วล่ะต้องปลอมใส่หน่อย
อืม
คุยกันบ้างหรือเปล่าเราสองคนอ่ะ
มากกว่าคุยอีก ตาม
บางวันเมียไม่อยู่กับตั้ม
เราอะ
เฮ้ยตามที่อื่นด้วยเหรอ
ตั้ม
ไอเราด้วยนะไอเราด้วยนะ
เออ
เลิกกันนิสัยเนี่ยนะ มึงอะเลิกกันนิสัยเนี่ยนะ
โอเค
บ้านเพื่อนไฟไหม้ครึ่งหลังแล้วไอ้เหี้ยกูไม่รับผิดชอบนะ
ยังไง
ไอ้เป๊กสภาพมึงตอนเนี้ยมึงกำลังเหมือนคนจะเป็นพ่อคนเลยนะ
มันก็นิดนึงคือช่วงนี้คือพยายามมันแค่สองอย่างคือทำตัวให้ดีกับทำลูกให้ได้แค่นั้นเอง
ร่ำรวย
พี่นิวอยากมีไหม
ใช่
ก็
ก็ต้องอยากแล้วแหละ
ไม่ละซ้อนเนี่ย
ตอนจิ๋ว
ซ้อนเมื่อไหร่แต่งงานซ้อน
นี่ เมื่อไหร่ดีวะ
ทำไมมีแต่คนถามจิ๋วอ่ะ
เรารู้จักกันมาหลายปีแล้วนะเป็น10 ปีแล้วนะ
ทำไม
อ่ะแล้วว่าพี่แต่งงานอ่ะ
ไม่ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
โอ้ย
โอ้
ไปงานอยู
งานเขามึงก็มาอยู่หน้าเว่ที แม่มึงก็ไปขาเหลวอยู่
โอ้เต้น เต้นมากกว่าเจ้าสาวอีก โอ้โห
แม่ถามเมื่อไหร่แต่งงานชิบหายวันที่กูเห็นมันไม่ใช่มึงเหรอเนี่ย
ล้านสอง
ใครไม่
คนหน้าเหมือน
หรือว่าเราช่วยเขา plan ไหม
คุยกันบ้างยังคุยกันบ้างยังคุยกันบ้างยัง
คุยบ้างหรือยัง
ยังพวกเธออ่ะชอบถามแต่ผู้หญิงทำไมไม่ถามผู้ชายบ้าง
โอเคตอนนี้เรามีสายเซอร์ไพรส์จากคุณเอียงเทอรี่นะครับดูดิว่ารับหรือเปล่าคุณ
เพราะมันเป็นเรื่องของผู้ชาย
เฮียอยากรู้เมื่อไหร่แต่งงานเฮีย
มีคนนิดเดียวไม่มีใครรู้เราจะรู้กันแค่นี้รู้กันกลุ่มแค่นี้
อะไรนะเรียกถามอื่นไหม
มีคนละ 30,000 นี่แบบ
เนี่ยรอฟังอยู่เฮียรอฟังอยู่
ตรงๆ
เออ
นะ
เอาแล้ เอาแล้วโอ้โหฝั่งนี้นิ้วนางกระดิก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 แล้วเฮีย
อย่างนี้เลยมือไหนก็ได้เอาไปก่อน
เตรียมยกนิ้วนางให้แล้ว
มาถึงนิ้วนางข้างซ้ายเหรอครับ
ยกนิ้วนางเหรอครับ
ยกนิ้วนางเหรอ มีเสลดติดนิดหน่อย
เฮียพักผ่อนเฮียบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอเค
ไปอ่ะ
บ๊ายบายครับ
ปีหน้านะปีหน้าปีหน้า
สงสารสงสาร
ปีหน้านะพร้อมนะ
ปีหน้าตามวางแผนนะ
ตัดสูตรรอแล้วนะร้านซิกทูเวล
นิ้วนางมาเลยนิ้วนางมาโอเค
ยกนิ้วนางรอ ตัวเนาะ
นี่เดี๋ยวก่อนซอฟบอกว่าขอบใจ
ขอบใจ
เหมือนช่วยกระตุ้น
อ่ะลองถาม something in general บ้างดีกว่าอย่าง
อ่ะ
เข้าใหม่
เช่นอยู่ที่บ้านทำอะไรบ้างนอกจากแบบไปร้องเพลงแล้วกลับมาทำอะไรบ้าง
ซอฟๆบ้างอ่ะ
คือนี่อยู่คนละบ้านถูกป่ะ
อันเนี้ยอยู่บ้านบ่อย
สบาย
อยู่คนละบ้านอยู่คนละบ้าน
เนี่ยอยู่บ้านอย่างเดียวเลย
เออเหมือนตอนแรกเขาอยู่ด้วยกันมะ
เมื่อก่อน
เมื่อก่อน
แต่ว่าอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอย่างนี้
หมู่บ้านเดียวกัน พยายามหาบ้านแฝดอยู่
แต่ก็ดีนะก็แบบอยู่ข้างกันเลย
ก็ล่าสุดพวกมึงก็ตัวติดกันตามอยู่ด้วยกันไม่ใช่เหรอ
นี่ล่าสุดนี่ตามมาอยู่ที่หมู่บ้านนี่
อ๋อ
แล้วพ่อไปดูแลเหมือนยังไงเหมือนเป็นลูกเลย
พ่อดูแลคือเหมือนพ่อกูเลยอ่ะ
ยังไง
พ่อ
วันโอนว่าไง
อู้ตั้งแต่ก่อนวันโอนเลยวันไปจองวันไปดูบ้านอะไร
เตรียมเอกสารให้
ตื่นเต้นยิ่งกว่านี้
เงี้ย พ่อโทรมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยเหมือนเลย
แล้ว มาหรือยังเดี๋ยวพ่อไอ้นาทีเอกสาร
ว่าพ่อแดกป๊อปคอร์นมาก่อนแล้วมั้งเนี่ย
เสียงอย่างนั้นทั้งบ้านเลย
พ่อเสียงเป็นนี้ไอเราก็แบบจะหาหลายทีอะกลัวเกรงใจพ่อ บางคำฟังไม่รู้เรื่องยอมรับ
ครับ
อะไรนะครับพ่อมันพอดีว่าสัญญาณมันพอดีครับพ่อขอทีนะครับเอกสารในนะ ฝากให้พ่อยมา
อยากรู้เวลาพ่อลูกคุยกันโทนมันจะเป็นยังไง
อย่างนี้
พ่อยเป็นสบายดี
ไอพลอยตอบว่า
อ่ะ
แล้วพ่อก็แบบพาไปซื้อคือพาไปโอนอะไรโอนเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเดินมาหน้ากรมที่ดินเดินมาครับพ่อขอบคุณมากครับพ่อเดินมา ก็ขอให้บ้านมันพางานพาอะไรก็มานะลูกนะโอสาธุ
พ่อพ่อปากกระหม่อมไม่ด้วยเหรอ
กูแบบ พ่อครับพ่อ
โอ้
ไอ้เหี้ยนี่กับพ่อกูอีกอะ
อ่ะแล้วทีนี้พอแบบว่าอยู่กับแฟนกับอยู่กับเพื่อนอะมันแตกต่างกันไหมหมายถึงว่าเป็นปกติแบบนี้ใช่ไหมหรือว่าอยู่ที่บ้านก็คือเป็นลูกแมวอ่ะหรือซึมหรือ
ซึมซึม
ใช่หรอ
ยังไง
อยู่ที่บ้านก็ไม่ค่อยได้คุยกัน
จริงเหรอ
ก็เนี่ยหนูบอกว่าคือต่างคนก็ต่างทำอะไรกันไปด้วยแต่ว่าก็มีคุยกันคือเรื่องแผนว่าโอเควันนี้วันหยุดนะเราจะหนีไปเที่ยวกันเพราะว่างก็คือนั่นแหละคือเวลาที่เหมือนมันได้คุยกันจริงๆพี่
พี่จิ๋วว่าอยู่กับเฮียดุปะ
ไม่นะ
พออยู่กันเองอะ
ไม่แต่พี่จิ๋วดูเป็นคนดุนะ
ไม่
ต้องถามนิวว่า
แฟนปะ ดุ
อาจิ๋วดุไหม
ดุกับเฮียปะดุกับเฮียปะ
ไม่เลยงงงิงงงงิงยิ่งกว่าเรากับแฟน
เหรอ จริงเหรอ
บางทียิ่งกว่าอีกมาปุ๊บเดินในห้างจับมือ
ให้ตัวเอง อืม
น่ารัก
น่ารักน่ารัก
กินลูกชิ้นไหมลูกชิ้นปลาหมึกเนี่ย
เนี่ยดูเขาไว้
จริงเหรอ
เราอิดเขาเหรอเราเสียงเหมือนเราอิดเขาเลยนะ
เออดูมีความหมั่น
ไม่ได้อิดมันเฉยๆแต่น่ารักน่ารัก
แต่ตอนแรกผมคิดว่าแบบเขาจะดุอาจจะแบบว่า
ใช่
คิดเหมือนกัน
อยู่กับแฟน
คิดว่าไม่หวานกับแฟนใช่ไหม
ใช่คิดว่าจะดุ
เขาก็มี
นึกว่าจะแบบนิ่งๆเนาะ
ทุกคนก็มี
จะมีความแบบนางพญาหน่อยเธอหยิบให้ฉันหน่อยสิ
กะละเม็ดอย่างกะละเม็ด
ดูดแก้มไง
นี่ดูดแล้วเหรอวะ
หยิบให้ฉันหน่อยสิ
ดูดแล้วเหรอ
ดูดไม่ลงติดโหนก
โอ้โห
ครับ
อ่ะเราไปอีกห้องนึงไหม
ไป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 
พอแล้ว บอกแล้วว่ามีห้าที
ไป
ไปห้องรับแขก
ไปไปไป
ไปห้องครัว
ห้องครัว
ก็ใช่ไงทำอะไรอ่ะวันนี้
ไม่ทำไงจะถามก่อนว่าปกติกินอะไร
เดี๋ยว
เออไม่เดี๋ยวก่อนก็เดี๋ยวทำกินอะไรปกติพี่ทำอาหารไหม
กินอะไร
ปกติไม่ทำ
ปกติไม่ทำ
เลย
ไม่ทำเลย
ไม่แต่พี่จิ๋วว่ายิ่งดูเป็นคนไทยแบบทำอาหารเก่งนะ
ก็ให้งาน
ไม่
หน้าตาแบบวิธีการพูด
เขาซอยเก่ง
เฮ้ยยิกเลยป่ะ
เหรอ ฮะหมายถึงว่าเมื่อกี้โทรไปหาเฮียเมื่อกี้เฮียหัวยุ่งเลยโทรมา
จิ๋วซอยอยู่
ครับ
วันนี้อยากรู้ชีวิตพี่จิ๋ว
ใช่
มีนะ
มากแล้ว
ไมโครเวฟเตาอบอะไรซื้อมีหมด
ใช่
แต่
เออใช่
แต่ไม่
ไม่ทำ
ผิวพร้อม
เคยใช้เลยใช่
อย่างนี้เลยอย่างนี้แบบเต็ม steam
แล้วอย่างวันธรรมดาเราขับรถออกไปซื้อหรือว่านั่งรถ
อุ้ยขับรถยังไม่ขับเลย
ขับรถเป็นไหมพี่
มีใบขับขี่นะ
แต่ไม่คล่อง
เอ่ อ
มีพลขับมีพลขับ
ขับครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
โห3-4 ปีอะตอนเด็กๆแบบขับรถแล้วมีแบบชนบ้างอะไรเงี้ยหรือบางทีเข้าที่จอดปุ๊บออกไม่ได้โทรบอกป้าว่าป้ามาถอยให้หน่อย
แต่ที่ฟังทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบไลฟ์สไตล์หรือว่าอาหารกันเนี่ยคุณคือเจ้าหญิงเลยนะพี่จิ๋วคุณคือโดนเลี้ยงมาแบบ
ควีน
queen อ่ะคุณคือ
ควีน
queen อ่ะมีความรถไม่ทำอาหาร
อุ้ย
แล้วกลายเป็นว่า contrast กันอีกคนทำทุกอย่าง
queen มากเลยนะ
ใช่
เอะอะ alert
เป็นบ้าสมมตินอนตื่นมาปุ๊บไปล้างซักผ้าซักผ้าซักผ้า
นี่ก่อนนอนมึงหยอดน้ำกระท่อมไหมเนี่ย
จริง
ตื่นมาแล้วดีเลยเหรอ
พอกูแบบจะทำให้ไม่เอาเดี๋ยวทำเองทำเอง
เพราะว่าไม่ถูกใจเขาไง
ชอบกินอาหารอะไรไทยญี่ปุ่น
วันนี้เขาเป็นสาวเหนือนะ
จริงๆแล้ว เออกำลัง
เหนือ
เขาเป็นสาวเหนือ
จะบอกว่าสองคนนี้เขาเป็นสาวเหนือ
ใช่
กินอาหารไทย
ลองดูซิว่าชอบอะไรไทยจริงเปล่า
ใช่ใช่
เขาจิ๋วชอบอะไร
ทำเป็นรู้ดีรู้
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ดี
ไม่เพราะทุกครั้งที่กูไปเจอกูจะเจออย่างหนึ่งที่กูเจอประจำ
ยุ่นป่ะ ชอบกินยุ่นเหรอ
สุกี้เอะอะอะไรลงหม้อ
อ๋อ
อ๋อชาบู
ลงหม้อเดียวพอกูหนีไปลงหม้อบ้างอะเห็นไหมว่า
ชอบกินซุป
ใช่ไม่ต้องโทรชวนแล้วนะ
กู
บล็อกโบบล็อกไลน์ไปเลยนะ
กูโทรมึงโทร
อ่า
เป๊ก
เล่นปะล่ะ
มึงจะแลกใช่ไหม
แรกปะล่ะ
ก็ตลกกันไม่เล่นกัน ไปถึงไหนเนี่ยออกทะเลไปอีกแล้ว
ซุกี้ซุกี้
โอเค
ใช่ไหมใช่ไหม
ชอบกินอาหารไทย
อะไร ชอบกินอาหารไทยถ้าก๋วยเตี๋ยวกับส้มตำคุณจะกินอะไร
หมดเลย
ได้หมด
ได้หมด
โอ้ได้หมดเตี๋ยวต่ำ
ชอบกินไทยหรือญี่ปุ่น
ไทยญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอะไรที่กินน้อยที่สุด
ฝรั่ง ข้อห้ามมีอะไรบ้างข้อห้าม
เป็นคนไม่กินเนื้อแต่ถ้าไปญี่ปุ่นกินได้
ขอบใจ
เราไม่ได้แบบนับถืออะไร
เดี๋ยวว่าพูดเลยนะ
อ๋อนับถือในไทยแต่ออกนอกประเทศไม่นับ
แบบ ถ้า ได้เขา
อ๋อพอบินออกมาก็ไม่เจอกันแล้ว
นิ่งดิไม่กินปลา
ไม่กินปลาต้มหนังมันยังเงาเงาอยู่เงี้ยบาย
ข้าวต้มปลา
ไม่
บายกินไม่ได้กลิ่นมันแรง
ข้าวต้มปลาก็ไม่กิน
ทำอาหารเหนือเป็นไหมน้ำเงี้ยว
เน้นนี่
เอ้ยได้อยู่เป็นแบบเป็นลูกมือเถอะ
สูตรแม่สูตรแม่
อะไรที่ชอบที่สุดอาหารเหนือ
แกงอ่อมเคยอ่อมอ่อมไหม
ผมเคยแต่โดนอ่อมอะครับ ผู้หญิงชอบแบบพี่ขออ่อมหน่อย พี่บอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แล้วผู้หญิงก็เลยตอบว่าออกออกเนี่ยหรอ
พอใจไม่สัตว์ยังนะมึงเหรอยังนะ
ยังอะไร
ยังไม่หยุดอีกเหี้ย
ไม่ชอบ
วันนี้เรามีอาหารเหนือ
อ่อม
เดี๋ยวก่อนดิพี่จิ๋วยังไม่รู้เลยพี่จิ๋วชอบกินอะไร
มาให้ด้วยเอาเหรอ
อ่อม
อ่อมเหมือนกันอ่อมเหมือนกัน
อ๋อชอบอ่อมเหมือนกันถึงว่าเฮียรักเฮียหลง
อ่อม
อะไร
รับคั่วอ่ะ
ลาบคั่ว
เอา
รู้ยังคั่วเหมือนกัน
ลาบคั่วอร่อย
ทีเด็ดทีเด็ด
เขามีคั่วเหมือนกัน
ลาบคั่วอร่อยแต่วันนี้เราก็เอา
อาหาร
เอาอาหารเหนือมาให้
อาหารเหนือ
เหนือ
สั่งไลน์แมนมา
มารับรอง
แล้วต้อง
ขันโตก
โอ้โห
ไปเอา
ขันโตก
ฟ้อนมานะเจ้า
ได้
ตอนย้อยมาเลย
เฮ้ยจริงๆกินขันโตกต้องนั่งขัดสมาธิ
เอาเหรอ
งั้นนั่งบนโต๊ะมาฮะ
พี่โอ๊ตเดี๋ยวหักเดี๋ยวหัก มันไม่ได้รองรับน้ำหนักคุณ
นี่คือมีอะไรบ้างอ่ะ
ใส่อ่ำ
พริกอ่องพริกหนุ่ม
ฮังเลชอบกินฮังเล
ผักต่างๆฮังเล
นี่ไลน์แมนไปจัดมาจากไหนเนี่ย
เชียงใหม่อะนะ
ใช่
เนี่ยเพิ่งขับมอเตอร์ไซค์มาถึงออกมาเมื่อคืน
ทำไมกิน
ไม่ใช่ไอ้ร้านแบรนด์นิวฟิลกูดไม่กินนะแบบ
เฮ้ย
แน่โปรโมทไปเรื่อยๆ
signature ร้านอาหารคอร์ส คุณสั่งบ่อยๆ
Signature ต้มขมิ้นไก่ใบโหระพา
โอ้
ผมไปทุกครั้งคนแน่นเลย
เพราะว่าคนไปกิน
มาด่าเลยมาด่าเลย แต่ไม่ยอมจะหาไม่ออกสักที
เออ
เป็นไงบ้าง
ก็
นั่นหมอฟันยัง
พลอย อันนี้เสียงนี่เสียงแค่หมูเสียงฟันมึงอย่างจริง
ใช่นี่มึงเคี้ยวฟันเล่นเหรอ
แล้ว ไม่ใช่
โอ้โห ดูท่าทางน่าจะกรอบ
พี่เป๊กไม่ใช่แล้วตอนยืนคุยพี่จิ๋วยิ้มมาอย่างงี้เว้ยก็เลยจะแบบไม่อยากจะขัดเพราะเห็นเล่าเรื่องกันอยู่ผมว่าอย่าเลย
อ่ะกิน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 
มาเลย
มา
กินกินต้องอุ่นอะไรหน่อยไหม
นี่อาหารเหนืออาหารเหนือ
เดี๋ยวค่อยลงมากินนะเดี๋ยวให้ทีมเขาไปอุ่นให้ก่อน
ได้เลย
โอเค
อ่ะฝากด้วยครับ
อันนี้คืออยากรู้ว่าชุดที่คุณสองคนใส่คุณเอามาจากไหนตั้งหนามันแบบ
ดีไซน์เองหรือว่าอะไรอ่ะชุด
ชุดโชว์ชุดโชว์ของ
เข้าใจป่ะ
โชว์อ่ะ
พวกคุณ
ผมแม่งไม่เคยเห็นชุดซ้ำกันเลย
จริง
คือตัวเดียวแม่งเข้าใจได้ว่าร้านไหนก็ได้แต่พอมันเป็นคู่อ่ะ
แล้วเขาสี combo มันแบบ
มันจะมีแบบคนนี้ ขาสั้นคนนี้เป็นกึ่งกระโปรงมีเ
อัน
และคำที่ทาง
ลื่อมนั่น
ลิงก์กันตลอดลิงก์กันตลอดเวลา
บ้าน ได้ยินบ่อยที่สุดคือไปไหนอ่ะอ๋อกลับไป fitting ชุด fitting ชุดอีกแล้วทุกสัปดาห์อะไรคือ fitting ชุดบ่อยมาก
ไม่แล้วมีแบบใส่ชุดธรรมดาร้องบ้างไหม
ไม่ค่อยป่ะ
ไม่แล้วแต่งาน
มีป่ะมีป่ะ
เคยไหมเคยไหม
ก็เช่นวันนี้ไงวันนี้พอเสร็จ
เออ
พอวันนี้มาอย่างเงี้ยงานถ่ายรายการงงดิครับปกติคืองานกูใส่ชุดโชว์แล้วจบแต่ตอน
งงไหมใส่อย่างเงี้ย
อ๋อเออว่ะ
เนี้ยพอไม่ใช่ชุดโชว์งงเว้ยว่าจะต้องแต่งยังไงเป๊กก็บอกว่า
เพราะว่าทุกครั้งต่อให้ไปออกรายการ
เออว่ะ
เห็นป่ะงงป่ะ
ทีวีก็จะใส่ชุดจริงจัง
เขาก็บอกว่า
เออว่ะ
เหมือนอยู่บ้านแหละแต่งอะไรให้สบายๆมาแล้วกันแล้วเป๊กก็บอกว่า
เหมือนออกไปเที่ยวเล่นน่ะ
นี่คือแต่งสบายแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่รู้ว่าจะใส่ยังไงเว้ย
เออว่ะ พี่จิ๋วเคยใส่ชุดนี้ขึ้นคอนเสิร์ตป่ะ
เข้าใจป่ะกูก็
ไม่มีทาง
อุ้ยยังไม่มี
เชิ้ตอะเชิ้ตอะ
อย่างน้อยจะต้องเป็นบูทเป็นอะไรอย่าง
เดรส
ใช่
เงี้ยที่มันมีแบบตบให้มันดูแบบ on stage
ควีน
ควีน
เนี่ยจริงๆอยากใส่ส้นสูงเข้านะเนี่ย
<laughs>
ไม่ชิน
ไม่ชินไม่ชินไม่ชิน
ไม่ชินไม่ชินวิว
อ๋อวันนี้พี่เป๊กก็เลยบอกว่าใส่อะไรก็ได้
อ่ะอยากจะบอกว่าเดี๋ยวพลอยจะมีเกมให้เล่นนิดหนึ่งว่าพี่จิ๋วกับพี่เป๊กช่วยแต่งตัวให้พี่นิวหน่อยจากเสื้อผ้าที่มีอยู่ตรงนี้ใครแบบว่าสามารถจัดชุดให้พี่นิวชอบมากที่สุดคนนั้นชนะ
ไป
ระหว่างนี้จะไปเข้าห้องน้ำจะไปห้องน้ำจริงๆ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนไปเข้าห้องน้ำจริงๆ
จริง
คุณเป๊กต้อง
อยากคัดก็คัด
ๆนะเดี๋ยว
ลองเลือกก่อน
ไปเลย
จะมาดูนะคะ
ไปเลือก
ยูไม่ต้องไปช่วยเขาเลือกให้เขาเลือกเอง
ไม่รู้ว่าไม่ ถูกใจกูไม่รู้ถ้าเป็นกูเจอตัวเดียว
ใช่ นี่คือแบบนี้
ลองเลือกฝั่งนี้ดู
ชอบอะไรลายๆแบบเนี้ยแบบมันอาร์ตหน่อยกันแบบนี้ก็ใช่
ใส่ได้ไหมเนี่ย
ใจเย็นนะซอนนะ
แค่
ฮะ
ทาบ
ช้อปปิ้งออนไลน์เหรอเนี่ย
อ๋อ
ให้กว่านี้
ดูเหมือนเลือกของตัวเองเออใส่ได้ไหมเนี่ย
ชอบตัวแบบหยิบมาแล้วใส่ได้ไหมเนี่ย
ใส่กูปะเนี่ย
แค่ทาบเฉยๆไม่ต้องใส่
โอเค
หรือเขาชอบที่ให้เมียแต่งตัวยังไง
ถ้าไม่งั้นนะกูว่าให้เมียใส่อย่างนี้ตัวเดียวแล้ว
แล้วข้างในไม่ใส่เลย
See through
รายการดูย้อนหลังได้นะรู้ใช่ไหม
ฉันจบละ
พอละพอละ
จบแล้ว
นี่แหละ
อ่ะเลือกได้แล้วพี่จิ๋วก็จะเป็นแบบสไตล์เรียบอันพี่เป๊กก็จะเป็นแบบว่าเป็นแบบโค้ท
สับขาหลอก ดูซะก่อนเขาใส่กางเกงมาลายไหนนี่มันเซนง่ายๆจิ๋ว
โอ้
อะไรต้องบับฉันนิวก็ลองเลือกดูจ้า
ไง ขิงไงขิง เออ ก็ลองดู
อ่ะพี่นิวจะเลือก
คือเดี๋ยว
จริงๆเป็นไม่ติดอยู่แล้วจะเลือกเพื่อนหรือจะเลือกผัวเนี่ย
ถ้าเป็นกูกลัวชุดนี้นะบอกเลย
ไอ้ต้น
เห็นผู้หญิงใส่อย่างนี้แล้วไม่ได้เลยอะ
ทำไม
แม่งมา
อะไรมา
เอายี่ให้กูตอบว่าอย่างนี้เหรอ
เราก็ชอบทั้งสองแบบ
ตอบดีแต่สายตาเรามองอันนี้นะ
ไม่เรากำลังมองว่าถ้ามันมีอันเนี้ยข้างในแล้วอันเนี้ยใส่ทับข้างนอก
ใช่
เขาตอบดีว่ะ
อยู่เป็น
ใช่เพราะตอนแรกกับเป๊กก็จะเลือกชุดนี้เหมือนกันแล้วก็เอามาใส่ชุดนี้คุม
อยู่เป็น
ตอแหลม
ไว้ทั้งหมดเลย
โอ้โห
ตอแหลม
ไอ้เวร
คุณไม่ได้สลับไปดูอันนั้นเลยคุณ
อันเนี้ยกูหยิบ
อันนี้ลอง
เดียว
ด้วยซ้ำ
เนี่ย
เนี่ย
โอ้โห
นี่คือสิ่งที่คิดไว้
มันแมท
ถือว่าตอบดีตอบดี
เลยใช่ใช่ ตอบดี
แต่ตอนนี้ก็สวยนะเนี่ย
เอาเฮ้ย
แต่มีความชุดโชว์เขาอยู่เหมือนกันนะ
ใช่เนี่ย
อันเนี้ย
นี่เสื้อผ้าสวยๆนี้มาจากไหนรู้ไหม
แต่ไม่หวานไป
จากไหน
ที่ไหน
มาจากไหน
คอเซ็ต
ข้าวเสร็จสิคร
คลอเซ็ตั
บ
มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะให้พี่เป๊กเล่นเพราะว่าพี่เป๊กบอกว่าพี่เป๊กอะรู้เมียหมดทุกสิ่งทุกอย่างไปขิงพี่ตู่ว่าฉันน่ะรู้คุณเป๊กถ้าเกิดมีเสื้อผ้าของเมียคุณมาวางไว้ในนี้คุณจำได้ไหม
ตู่ จำได้ทุกอย่างจำได้ทุกอย่าง ว่าเป่าผม
อ่ะ ตรงโต๊ะเนี้ยมันจะมีของที่เป็นของพี่นิวอยู่
เฮ้ย
รู้ไหมว่าอะไรบ้างแต่ไม่ได้มีชิ้นเดียวนะดูซิว่าทายถูกเปล่า
เอาแล้ว เอาแล้วไอ้เป๊กเป็นกูนะกูไม่เล่นกูปล่อยจอย
กูปล่อยก่อน
เรารู้ใจเมียแค่ไหนเราต้องรู้ใจสิ
เสียเวลาเร็วๆหยิบมา
กระตุ้นกระตุ้น
เธอรู้อยู่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่เหรอ
แล้วเลนอ่ะมีเลนใช่ไหม
ไม่มีเลน
ใช่เหรอนี่ของใคร
ไม่มีเลนแต่ใส่ประจำ
มึงเลือกมาก่อนมึงเลือกแยกออกมาเลย
ก็นี่ไงหนึ่งอันเนี่ย
อะไรอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งอะไรมันมีอันเดียว
ดีนะดีนะเป๊ก
อันนี้บอกให้แล้วนะใบว่ามีสองนะ
อย่ามามันมีอันเดียว
ดีนะดีนะครับสนใจหยิบศพแล้วครับเอาเผื่ออืดไว้สักโลงหนึ่งนะครับ เป๊กเป็นมนัสนะครับสูงว่า180ได้270กว่าได้ครับ
เรารีบๆหาเลยเลยจะได้มูฟไปอีกห้องนึงแล้วเร็ว
เร็วกูไปรอห้องนู้นแล้วไปไอพี่ไปรอห้องนู้น
ไปเร็วเร็ว
อันนี้ไง
อะไรอะไรเอาเร็วเลือกมาเลือกมา
เนี่ย อันนี้ไม่ใช่หรอกบ้าเหรออันนี้อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อยู่แล้วล่ะอันนี้ชัวร์
เออ
เอางี้ดีกว่าสิ่งที่คุณเลือกมันไม่ใช่เลยเว้ยนี่ จับทุกอย่างเลยยกเว้นนี้งงมากงงมาก
เออ เออ
คุณเป๊กถ้าเกิดมีเสื้อผ้าของเมียคุณมาวางไว้ในนี้คุณจำได้ไหม
จำได้ทุกอย่างจำได้ทุกอย่าง
เออ
ไปเคลียร์ที่บ้านนะแล้วแต่เลย
เออ
ถือว่าพี่เป๊กไม่ได้รู้ใจขนาดนั้นความศักดิ์สิทธิ์ของคุณในการไปขิงเขามันไม่จริง เพราะว่าคุณไม่รู้จักพี่นิวขนาดนั้น
เออ
วันนั้นคุณเสียพี่ตู่เอง
แสดงว่าคุณไม่รู้ใจพี่นิวพี่นิวกลับบ้านสักเลย
ไปค่ะไปค่ะ
บ๊ายบายเจออีกห้องนะฮะไปก่อนฮะ
ไปที่ห้องนอนดีกว่า
ทิ้งพี่
เดี๋ยวไป ต้อง
มันจะไม่ได้เนี่ย
อยากรู้ความสัมพันธ์ของเขากับแฟนกี่ปีแล้วของพี่จิ๋วกี่ปีแล้ว
น่าจะ6ไหม6-7 ปีนี่แหละประมาณนี้
แล้วหวานสุดโรแมนติกสุดๆเลย
อันเนี้ยไม่รู้
อยากรู้ หวานสุดเลย
เพราะเขา
หวานสุดแบบ
งุ้งงิ้ง
มันต้องมีแบบ
ไม่ได้พูดมุมคุยนะจ๊ะหวานทุกวัน ไม่จริงๆก็พี่เอียงจะแบบเป็น on detail มากกว่า แต่ไม่ได้แบบหวานแบบว่าหวานเลี่ยนอ่ะไม่ใช่อารมณ์นั้น
ตอนเขาขอเป็นแฟนเขาขอไงอยากรู้ คือไม่ใช่เขาเดินมาแล้วแบบจับแขนแล้วแบบอุ้ยแขนเป็นฟอขอเป็นแฟนไม่เอาอย่างนี้นะไม่เอาอย่างนี้นะอาเลยนะ
ขอเป็นแฟนเนาะส่วนใหญ่จะอยู่กับเพื่อนไงมันค่อยๆแบบ
ค่อยๆซึม
จิ๋วว่าเปิดยากเปิดใจยากฉะนั้นกว่าที่ยังแงะเข้ามาเขาต้องผ่านเพื่อนให้ได้ก่อน
พอเรารู้สึกว่าพี่เอียงโอเคแบบฝากเพื่อนเรากับพี่เอียงได้อะเราปล่อยเลยไง
ปล่อยจอยเลย
<laughs>
ไปเล่นกันเอง
อะไร
ปล่อยจอยเลย
ไปแล้วนะ
แล้วคู่เราไงคู่เราโทษทีไม่เป็นไร
เลิกลาเลิกลา เลิกลาพอ ข้าม
ก็อยู่ด้วยกัน
เขาทีไม่เมื่อกี้มันขับยุทธหลุดเหมือนหมาตัดหน้านิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวแวะนิดเดียวแวะเนี่ยมันหมาตัดหน้ากูเอาไม่ได้แล้วกลับมาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปไหนก็ไปเลย
เจอกันครั้งแรกคือ MV ถูกไหม
ไม่ใช่บนดอย
ก่อนนั้นนี่เหรอ
เจอบนดอยแล้วก็มาทำร้านอาหารบนดอยนั่นมันเนี่ย
เจอกันบนดอยเหรอ
ใช่เป็นพิธีกรฮัลโหลวันหยุดแล้วก็มีแขกรับเชิญหลายคน แล้วก็เลยแบบเจอคลิกคลักคลิกคลัก
นายอยู่เนอะไหม
มาก็ไป
เพื่อนผมลายอยู่
ผมจะกลับแล้วตอนนั้นคือแบบแลกไลน์
มึงเป็นคนทักอ่ะมึงทักบ่อยอ่ะ
ไม่ทักเลย แต่แค่แอบส่องเขาอยู่ใน Facebook เฉย
คือตอนที่
ว่ามีเขามีรูปอะไรอัปเดตบ้างไหมถ้าชอบถ่ายรูปสรุปแม่งไม่ได้ถ่ายรูปจริงดีกว่าถ่ายรูปปลอมดีกว่าไม่มีอัปเดตเลยแต่ว่ามีรูปในโปรไฟล์เป็นรูปแบบถือกล้อง
แขกรับเชิญ
ครับพอเขตใช่ไหมครับ เดี๋ยวร่างได้เลยครับ ชื่อผู้ชายชื่อเปรมนะครับ
ขอโทษที่ผมขัดใจครับ
ต่อมา
เราถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วมีผู้ชายเดินมา แล้วก็ถามว่าอ้าวเล่นกล้องด้วยเหรออะไรเงี้ยนิวบอกว่าเออใช่แล้วก็ให้เขาดูเพราะเราโมกล้องพอกลับมากรุงเทพแล้วเขาก็จะมาทักว่าเป็นไงบ้างกล้องที่เรายืนถ่ายตรงนั้นอ่ะเป็นไงดำหมดเลยค่ะจริง
ทำไมอ่ะ
แสงมันเข้ามั้ง
แสงรั่ว
กล้องไม่ดีมากกว่าตอนนั้นกล้องมาก็จะแย่อยู่แล้วอ่ะ
โปรโมทของตัวเองนิดนึง
เพลงล่าสุดโปรเจกต์เธอ
สะท้อน
เดี๋ยวสะท้อนอ้อยสะท้อนเหรอเนี่ยกรุบกรุบ
เสียงสะท้อนโปรเจกต์เธอนี่เป็นซิงเกิลล่าสุดนะ
พี่นิวอ่ะพี่นิวมีอะไรบ้าง
มีร้าน
มีคอนเสิร์ตไงปลายปีไง
กู๊ด
เออ
ไปเชียงใหม่ก็อย่าลืมนะคะ ไปแวะที่ร้านแบรนด์นิวฟิลกู๊ดนะคะ
มีแบรนด์นิวแล้วมีอะไร
ก็ยังเป็นนักร้องอยู่ มีข่าวด้วยมีคนส่งมาว่าจ้างจิ๋วคนเดียว เพราะว่าน้องนิวท้อง เดี๋ยว
บอกไปเลยกูอ้วนกูอ้วนกูไม่ได้ท้องกูอ้วนกูแดกเยอะกูยังไม่ได้ขี้เลยอ่ะไปปิดรายการพี่เป๊ก
ยังไม่ท้อง
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอให้
ถือว่าไม่ได้
สมหวังในการงานทุก
ไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรกันมากสบาย
เป็นรายการแบบพิธีกรหน่อย
ไป
นิวจิ๋วขอบคุณมากครับที่มาเยี่ยมเยียนรายการ Jailbreak เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ